ก็มุงค่ะ แล้วก็จะมีการทำงานผนังก่อฉาบค่ะ
อืม
ไปดี
ทำบุญให้น้องยังไงแม่
ก็ยังไม่ครบร้อยวันครบหรือยังเนี่ย
ยัง
เออแล้วก็
แต่น่าจะ
ร้อยวันก็
พ่อมาอย่างนี้ใกล้
น่าจะทำ นี่ไอ้นี่ตัวโม
มาอันเล็ก ต้องเอาร่วมกันทั้งหมดเลยแหละ
เดี๋ยวทำบุญร้อยวันน้องแล้วก็ให้บ้านเสร็จก่อน
ทั้งพี่น้องทั้งบุรีรัมย์ด้วยของแม่
แย่หนึ่งนอนครับ
อืม
จะจะทำพร้อมกันไปเลย
อันนี้ก็ประมาณไอ้
ก็
ผมก็เดาไม่ถูกเหมือนกันครับยังไง
เรากะว่าสามเดือนเนาะอันนี้มันสองเดือนถึงหรือยัง
อ๋อ
ยัง
ประมาณ
น่าจะให้บ้านเสร็จ
ต้องให้สนามมันแห้งหน่อยอ่ะเวลาเรา
ต้อง รอทำตอนขึ้นบ้านใหม่พร้อมเลย
อือ เนี่ย มันกำลังเขะกำลังอะไรอยู่ จะต้อนรับแขกอยู่ตรงนู้นเลยเอาไว้ตั้งที่นู้น
เดินเข้าเดินออกก็ลำบากก็ฝนก็ตกทุกวัน
แล้วก็จะรับ ปู่ย่าตายายมาร่วมด้วยอย่างนี้น่ะ มีของไปฝากน่ะอยากจะไปเห็นตรงที่นายเสียด้วยแล้วก็อยากเอาของไปฝากทหารน่ะ
เรื่องห่วงก็ห่วงอะไรอยากให้ทุกคนปลอดภัย
เนาะ
นอนมองหน้าคิดถึงทุกวันเลยนั่นแหละเข้าห้องไปก็เห็นรูปลูกอ่ะนั่นแหละ ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็นั่นแหละ พยายามทำตัวให้ สบายสบายอะไรนั่นแหละ ก็ธรรมดาเนาะเราสูญเสียแบบ แบบไม่ได้ตั้งใจแบบไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะมีวันไหนที่ลูกเสียนะ ต้อง โอ้ที่แรกก็
ก็รู้วันนั้นนะยี่แปดทีนี้ให้
ที่แรกถ้า
พ่อเขา
คนจิตไม่แข็ง
เปิด อืมเปิดโทรศัพท์ให้ดูหน่อยลูกเขาจะสู้รบกันแล้วเที่ยงคืนแล้วว่าเขาจะหยุดต้องมีกันแน่นอนเลยแหละ
ไป มั่วไปเลอะเลือนแล้วคงไปอยู่บ้านไม่ไม่ได้แล้วนั่นแหละ
มีอะไรคะแม่
ต้องมีปะทะกัน ฝั่งฝั่งสระแก้วอยู่ ตอนเมื่อคืนยังดูข่าวอยู่เลยนะ เพราะว่ามันพากันตัดรั้ว
มันเบิก
อืมตัดรั้วแล้วมันว่าจะให้ข้าวสารพวกคนที่ตัดรั้วคนละถุงละถุงอย่างเงี้ย มีมาทั้งพระด้วยนะมาช่วยตัดรั้วกันเนี่ย
อยากให้มันจบจบไปเลยรู้แพ้รู้ชนะไปเลย
อยากให้มันจบไป อืมโน่
อยู่อย่างนี้มันก็คาราคาซังอยู่อย่างนี้แหละ
อืม มันต้องมีทหารไทยเราอก
กวนเราทุกวันนี่แหละ
เสียอีกตั้งหลายชีวิตคอยดูอะ เนาะ เพราะว่าไทยเราอะมัน สงสารเขมรไง จะยิงไปก็กลัวเด็กๆมันไม่รู้ภาษาภาษาอะไรเนาะ ก็สงสารมันอ่ะ พวกอันผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มันเอาไม้กระบองอะไรมาตีตำรวจเอาหนังตี
ขอบคุณทางกองทัพค่ะ ที่ช่วยเหลือและดูแลทางครอบครัวเป็นอย่างดีค่ะ ก็ต่อไปนี้ก็จะมี แก้มที่ได้รับข้าราชการต่อจากน้องค่ะ สืบทอดทายาทรับข้าราชการทหาร ก็ จะดูแลพ่อแม่เป็นอย่างดีค่ะ เต็มที่เลย ค่ะขอบคุณค่ะ ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้ทหารแนวหน้าทุกคนค่ะ ก็ขอให้ปลอดปลอดภัยทุกคนนะคะ สู้ๆค่ะ